เริ่มส่งผลให้นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมบางคนถอดใจในที่สุด
ไปไหน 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 มันไปไม่รอดแล้วเดี๋ยวมันติดไปมันไปไม่รอดหรอก ไป มันไปไหนไปจับมา สี่ห้า จับมาจับมา จับมันมา
เหตุและผลของหลักสูตรสัปดาห์นรกเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ที่สามารถจะเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมได้นั้นต้องมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจสามารถควบคุมตนเองได้ในสถานการณ์อันเลวร้ายไม่ล้มเลิกภารกิจที่ได้รับมอบหมายแม้จะยากลำบากเพียงใดก็ตามการขอลาออกของ สี่ห้า จึงไม่สามารถทำได้เนื่องจากกฎข้อบังคับของการฝึกที่ห้ามไม่ให้นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมคนหนึ่งคนใดลาออกในขณะทำการฝึก สี่ห้า จึงจำเป็นต้องเข้ารับการฝึกต่อจนจบชั่วโมงของการฝึกปัญหาพายเรือยางผ่านโคลน การจะเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนั้นภารกิจส่วนใหญ่ที่ได้รับมอบหมายอาจจะเป็นงานที่ผู้อื่นไม่สามารถทำได้ความคาดหวังถึงผลสำเร็จในตัวนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจึงเป็นสภาวะกดดันที่ค่อนข้างสูง นักทำลายใต้น้ำจู่โจมทุกคนจึงต้องผ่านการเลือกสรรและว่าเป็นผู้มีความสามารถที่จะทนต่อแรงกดดันจากสถานการณ์อันเลวร้ายต่างๆที่ต้องเผชิญในการปฏิบัติภารกิจที่ไม่เคยมีคำว่าท้อถอยและล้มเลิกสักครั้งเดียวสำหรับพวกเขานักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ในตอนนี้นะครับนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมทุกคนคงจะดูอ่อนล้าอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆทุกทีครับกับคืนวันแห่งสัปดาห์นรกแต่นั่นก็คือบทพิสูจน์ให้คนธรรมดาอย่างเราเราได้เห็นกันแล้วครับว่าหลักสูตรของการที่จะเป็นคนเหนือคนนั้นคนไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับที่คนธรรมดาอย่างเราเราจะกระทำได้สิ่งต่างๆที่เราได้เห็นนั้นไม่มีใครบังคับให้พวกเขาทำครับหากแต่เป็นความสมัครใจของพวกเขา ที่จะขอผ่านความทุกข์ยากลำบากนี้ไป พวกเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นครับเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมครับ
ในช่วงสัปดาห์แห่งการทดสอบร่างกายและจิตใจหรือสัปดาห์นรกในวันที่สามของการฝึกทดสอบมีนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรหัส เอช แปด ได้ตีระฆังขอลาออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่บริเวณหัวเข่า นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรหัส สี่ห้า ได้ขอลาออกในขณะทำการฝึกซึ่งเป็นการผิดกฎข้อบังคับในการฝึกจึงไม่สามารถลาออกได้แต่ภายหลังจากปัญหาเรือยางผ่านโคลนนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรหัส สี่ห้า ก็ขอเข้ารับการฝึกทดสอบต่ออีกครั้งและไม่คิดลาออกอีกเลย หลังจากนั้นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรหัส ดี สาม ก็เกิดอาการบาดเจ็บและทนต่อสภาพการฝึกไม่ไหวจึงขอลาออกโดยการพักรักษาร่างกายเกินหนึ่งชั่วโมงและหมดสิทธิ์ในการเข้ารับการฝึกทดสอบต่อไป ปัจจุบันคงเหลือนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่เข้ารับการฝึกทดสอบในสัปดาห์นรกรวมทั้งสิ้น สี่สิบ นาย คนสุดขีดสนับสนุนโดยโค้ก คนสุดขีดในครั้งนี้เป็นคนสุดขีดที่เราต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าพวกเขาสุดขีดกันจริงๆนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแห่งโรงเรียนสงครามพิเศษทางเรือครับด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในการมุ่งหวังที่จะเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมของพวกเขานั้นแม้จะต้องพบกับอุปสรรคจากการฝึกทดสอบอันยากลำบากมากมายในช่วงสัปดาห์นรกอันเป็นสัปดาห์แห่งการทดสอบร่างกายและจิตใจ หลักสูตรอันเข้มข้นของหน่วยรบพิเศษนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่มีระยะเวลาในการทดสอบยาวนานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงเต็ม ตลอดวันและคืนของการฝึกหนักอย่างต่อเนื่องที่ไม่มีการหยุดพักผ่อนกันเลยทีเดียวทำให้เราได้เห็นถึงความอดทนพยายามและขีดความสามารถอันแท้จริงของพวกเขา ตลอดเวลาที่เราได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสและถ่ายทำบันทึกภาพนั้นเราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงขณะของการต่อสู้กับสัปดาห์นรกของพวกเขานั้น ทำให้เราได้รู้ว่านอกเหนือจากหมวกชูชีพและพายอันเป็นสิ่งสำคัญของพวกเขาแล้วยังคงมีจิตใจอันเข้มแข็งการเสียสละความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการต่อสู้ด้วยระบบของทีมซึ่งดูจะเป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ในการนำพาเรือยางแห่งชีวิตของทุกคนที่มีจุดมุ่งหมายของการเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมฝ่าข้ามอุปสรรคอันยากลำบากอย่างแสนสาหัสของสัปดาห์นรกไป แม้ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าหลังจากรางวัลที่รออยู่เบื้องหน้าคือการได้เป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่สมบูรณ์แบบแล้วนั้นยังคงมีภารกิจที่ยากลำบากและความเสี่ยงต่ออันตรายต่างๆมากมายรอพวกเขาอยู่แต่พวกเขาก็เลือกแล้วที่จะขอเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้เกิดประโยชน์กับบ้านเกิดเมืองนอนประเทศชาติที่เขารัก ผลสุดขีดในครั้งนี้จึงคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพวกเขาเหล่านี้นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมโรงเรียนสงครามพิเศษทางเรือแห่งหน่วยสงครามพิเศษทางเรือสังกัดกองเรือยุทธการกองทัพเรือ และในเมื่อคุณเป็นคนสุดขีดมาจนถึงขีดสุดในครั้งนี้โค้กจึงขอมอบรางวัลคนสุดขีดให้กับคุณ สนับสนุนโดยสั่งพิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ คอลเกตแม็กซ์เฟรชสดชื่นสุดขั้ว เครื่องดื่มโค้กต้องโค้กสิ นีเวียฟอร์เมน คิว เท็น
ยกขึ้นสูงสูงยันยกขึ้นสูงสูง ไอเชือกดึงดึงแรงๆเออนะเป็นเมตรเข้าดึงแรง